น้องยูจิน ลูกสาวเจนนี่รัชนก ยิ้มแฉ่งสู้กล้อง เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับยิวฉัตรมงคลและเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต ซึ่งทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆอย่างน้องยูจิน เด็กหญิงฉัตรชนกสมแก้ว มาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้ว และด้วยความที่น้องยูจินมีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกเห็น ส่วนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกครั้งที่แม่เจนนี่ออกมาโพสต์ภาพความสดใสน่ารักของน้อง ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับ และบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว และงานนี้ดูเหมือนว่า พ่อกับแม่ก็คงจะหลงลูกสาวหนักมาก เพราะในโซเชียลของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยภาพของน้องยูจิน ล่าสุดใจละลายเมื่อแม่เจนนี่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพลูกสาวเป็นรูปที่น้องยูจินทำหน้าแบ๊วใส่กล้อง บอกเลยว่าน่ารักมาก แถมยังยิ้มแฉ่งอีกด้วย โดยแม่เจนนี่ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ยิ้มแฉ่ง งานนี้ก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับอดใจไม่ไหวเข้ามากดไลค์พร้อมกับเข้ามาชมความน่ารักของน้องยูจินกันอย่างมากมาย เรียกได้ว่านับวันก็ยิ่งฉายแววความน่ารักขึ้นเรื่อยๆ น้องยูจินทำเอาพี่ๆแฟนคลับหลงรักหนักมาก